เฮ้ยอันแรกกู วิฆาตกรเอาอะไรมา
โหฆาตกร
วิ
ไอ้เหี้ยอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวปามีดไอ้เหี้ย
ไม่ใช่หรอก ดูทรงมันไม่ใช่หรอก ถ้าใช่กูร้องเลยนะ
รู้สึกว่ามันชัก กูรู้สึกว่ามันชักจะเกินไปแล้ว
<coughs> มาเลี้ยว หนองน้ำอีกแล้ว
กูอยู่ข้างบนบ้านเอ้ยกูอยู่ข้างบนคือ
เพรสเหล็ก
อยู่บนท่าเรือแห้ง
เขาเรียกท่าเรือ กูอยู่ใกล้ๆอ่ะ กูอยู่ข้างล่างกัน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างบน
กูได้ยินเสียงเหมือนอีกาหรืออะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจ เฮ้ย เฮ้ย
สิ่งที่กูอยากรู้ก็คือข้างบนมันไม่มี
เฮ้ยเมื่อกี้มันวิ่งผ่านหน้าไป มันวิ่งไปบนเรือเว้ยบนเรือร้าง
ตัวเหี้ยอะไร
สักตัว กูมองไม่ชัด นั่นไงมันล่อเฟิงหมินแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เฟิงหมินมากับกูดีๆโดนซะแล้ว เมื่อกี้กูว่ากูก็ถูกจังหวะแล้วนะ ทำไมเลื่อนมันทำไมมันนั่นจังวะ
เสียงเหมือนมีลมหายใจอยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่
ตัวอะไรวะ
กูว่าตัวประจำด่านแน่เลย เป็นตัวที่เป็นตัวของด่านนี้เลยอะ ไอตัวผู้หญิงอะ
รู้มันเอา perk หมอกหนามาว่ะกูว่า
กูว่าใช่ปกติหมอกไม่น่าเยอะขนาดนี้
เฮ้ยออฟเฟเรียงหมอกหนา เฮ้ยตัวนั้น ตัวอีแก่
เออนั่นแหละ จากเงาที่กูเห็นเมื่อกี้นะ น่าจะใช่แหละ
ดูไม่ดูจากที่มันครอบรอบเพื่อนอ่ะน่าจะเป็นตัวอีแก่
ไม่ก็เมื่อกี้มันเดินผ่านหน้ากูไปอะถ้ามันไม่ขึ้นมาอย่างนี้กู
อีแก่ที่แยกร่างได้อ่ะ
ใช่เหรอ เครื่องมันอยู่ฝั่งซ้าย
ไม่ใช่อีแก่ที่มีเด็กออกจากท้องน่าจะเป็นตัวที่มันทิ้งคราบไว้ได้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ลบอยู่ไหนวะ
นั่นไงมึงไปทางไหนกัน ข้างหน้ามึงเลยไอ้เหี้ยล้มอ่ะ
เห็นแล้ว เพิ่งจะเห็นนี่แหละไอ้เหี้ย มึงอยู่ไหนอะ
อยู่ในพุ่ม
แล้วทำไมเสียงมันมาทางนี้วะ
โอ้เหี้ยข้างหน้ากูเลย
มันทำอะไรอยู่อะไรไง
มันเห็นกูแล้ว Ghostface
สรุปตัวอะไรกันแน่
Ghostface อู้ ไม่รอดครับไม่รอด ผมแย่ครับผมแย่
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูเข้าเดี๋ยวกูเข้า
ผมแย่ครับผมแย่ผมโดนแล้วครับผมโดนแล้วนี่
เฮ้ยอย่าล่อมาทางนี้ดิไอสัตว์เกือบเห็นกูแล้ว
เร็วขึ้นมาช่วยเพื่อนเร็ว
ไม่ได้ก็มึงมาล้มอยู่ตรงนี้กูถ้ากูวิ่งตัดไปกูมันเห็นกูอยู่แล้วล่ะ
มันเดินไปแล้วเร็ววิ่งมาช่วยเพื่อน
Hello my friend
หลุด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 ไม่หลุด
Hello my friend วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
Ghostface status มันคืออะไรวะลืม เปรียบเหมือนฉันเธอไม่ยอมตอนความฉัน จะว่าไปด่านนี้มันก็ไม่ได้กว้างนะเว้ย
ไม่กว้างแต่มันไอ้นี่ไง มันพื้นที่มันไอ้นี่ได้อะ มันเล่นสนุกด่านเนี้ยกูชอบ มันไม่รกเกินไป
มีมึง มีมึงไม่เจ็บอยู่คนเดียวก็มาช่วยกูหน่อยเถอะ
โอ้ยมันล้มอยู่ใกล้ๆกูนี้อ่ะ
เฮ้ยมี
skill check ถี่จังวะ
เหี้ยปล่อยไป อ้าว
โอ้โห
เกมไว Help me my friend
อะไรอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อช่วยอยู่ เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปเสร็จขึ้นนี้แล้วกูไป
ไปสามเครื่องเหรอไวยังวะ
สามแล้ว อยู่แล้วระดับนี้ มาแล้วเพื่อน แข็งใจไว้ก่อน เอ้าแล้วกูติดหิน แข็งใจไว้ ไปไปไป เอ้า ไปไหนวะ ช่างมันเถอะ ขอเดินงานแล้วกัน
ไอ้เหี้ย
ฮะ อยู่ไหนอะ โอ้โห
ไอ้ โห
อะไร
โดนฆ่า
อย่ามาแขวนที่เดิมนะเพราะถ้าแขวนที่เดิมมาเจอกูแน่
ไม่กูโดนฆ่า
โมลี่เลยเหรอ
เออ มันจะเคยเจอมันแค่2-3 ครั้งเองกูเล่นไม่เป็น
กูยังไม่รู้กูไม่รู้นะความสามารถมันคืออะไรแต่กูเจอมันบ่อยแล้ว
จนรู้ไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรในตัวมันเลย
มีกี่ตัวเองที่มันมีเสียง จะมี Nurse มีขวาน
เหี้ยนี่เหมือนกูนึกเป็นเพื่อนไอสัตว์ กูวิ่งไปเอ้าเหี้ยไม่ใช่เพื่อน
เฮ้ย
กูก็ร้องกรีด
แล้วมึงไล่กันทำไมตรงนี้นะ ปึ๊บ อุ๊ยนั่นไง หน้ามึงลากตีนไหมเพื่อนน่ะ โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ออกไม่ได้อีกแม่งล้มอยู่ข้างหน้าไอ้สัตว์
กูว่าต้องโดด ไม่รอดกูว่าอีเนี่ยไม่รอด วิ่งไม่มองหลังเลยเหี้ย เอ้าแล้วทีกับอีนี่แม่งไม่ยอมฟัน คือกูฟันเก่ง
ไม่ใช่ว่ามันหมดแล้วเหรอ
ไม่หมายถึงฟันธรรมดา
อ๋อ กูจะไปชุบไปให้แล้วกัน หวังว่ามึงจะรีโคฟให้กูแล้วนะ ไม่ใช่ว่าให้กูมา ไอ้หน้าหีแล้วมึงล่อทำเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วมึงกระทืบเครื่องแล้วเรียบร้อย
อีนี่แม่งเปิร์กของที่กระโดดนี่หว่า
ไปละ กูจะเดินงานให้เสร็จไอ้เหี้ย
ไม่เสียงมันไม่เสียง ในโอ้โดนฆ่าอีกหนึ่ง อ้าวไม่โดน
เร็ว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 
ช่วย
ใจเย็นดิ บอกแล้วกูไม่เป็นฮีโร่ ใครอยากเป็นก็เป็นไปฮีโร่อะ
เวลาฮีโร่
ไปเฟิงหมินถ้ามึงอยากเป็นฮีโร่ก็เป็นไปกูไม่เป็นนะ
เฮ้ยเฟิงหมินไม่อยู่ในสถานะปลอดกำบัง
อันนั้นก็จะตายแล้ว คงหมดเวลาฮีโร่แล้ว
โอ้
ฆาตกรบอกอีกตัวนึงมึงล่องหนได้แล้วว่ากูไม่เจอเลยทั้งเกม จบแล้ว มันจบแล้วอนาคิน ลาก่อย คนเดียวก็เฟี้ยวได้น้องๆ